จอยก็เลยจะมาดูว่าข้าวแกงเขาอ่ะกินกี่ถ้วยจอยถึงจะอิ่ม ต้มเลือดหมูกะเพราไก่ไข่ดาวไข่เจียว กะเพราไก่ไข่ต้ม ถูกแล้ว สวัสดีค่ะจอยโป๊ยก่ายนะตอนนี้เราอยู่ที่ลาดหญ้าเก้าแถวแถวคลองสานนะวันนี้เราจะพามารีวิวข้าวแกงห้าบาทเอ้ยมันยังมีขายอยู่เหรอเดี๋ยวไปดูกันไป ตอนนี้นะเราอยู่ที่ร้านข้าวแกงห้าบาทแถวลาดหญ้าเก้าก็คืออยู่หน้าปากซอยลาดหญ้านะชื่อร้านว่าเจ๊เนี้ยวเขาขายที่ร้านนะก็คือหนึ่งอย่างห้าบาทสองอย่างสิบบาทแล้วก็ใส่ถ้วยสิบบาทคุณซื้อกลับบ้านก็ได้แต่กลับบ้านจะไม่ใช่ราคาห้าบาทนะจะเป็นสิบยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกวันเนี่ยที่ร้านเขาจะมีสิบสองอย่างวันนี้จอยก็เลยจะมาดูว่าข้าวแกงเขาอ่ะกินกี่ถ้วยจอยถึงจะอิ่มเดี๋ยวแนะนำเมนูก่อนสิบสองอย่างมีอะไรบ้าง อันแรกก็คือแกงไก่ฟักกับหมูทอดอันนี้เป็น ไชโป๊กับผัดเผ็ดปลาดุก แล้วก็ผัดเครื่องใน แล้วก็หน่อไม้ผัดหน่อไม้ต้มเลือดหมูกะเพราไก่ไข่ดาวไข่เจียว กะเพราไก่ไข่ต้ม
<laughs> Yeah, boy.
แล้วก็ไข่พะโล้กับกุนเชียงอ่ะจานแรกเราจะลองแกงฟักไก่กับหมูทอดนะเขาก็มีฟักชิ้นหนึ่งไก่ชิ้นหนึ่งเลือดชิ้นหนึ่งแล้วก็หมู เดี๋ยวขอจิ้มตัว พร้อมกันเลย อืม รสชาติเนี่ยแกงฟักเข้มข้นแล้วแล้วก็หมูทอดรสชาติดีเดี๋ยวจอยไปตัวต่อไปเลยนะคะอันที่สองนะคะเป็นผัดไชโป๊กับผัดเผ็ดปลาดุกนะเดี๋ยวชิมไชโป๊ก่อน อืม ไชโป๊เคย ผัดเผ็ดปลาดุก อืมปลาไม่เหม็นคาว รสชาติเป็นผัดเผ็ด หอมหอม เดี๋ยวอันต่อไปนะ อันต่อไปจะเป็นผัดเครื่องในกับผัดหน่อไม้ อืม กึ๋นกึ๋น รสชาติก็ถือว่าเข้มข้นนะ เดี๋ยวจอยชิมต้มเลือดหน่อย เอาน้ำซุปก่อน อืม เออต้มเลือดใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวขอชิมกะเพราไก่กับไข่ไข่ต้มมะตูม อืม เดี๋ยวหอม พริกน้ำปลานิดนึง พริกน้ำปลาเราไม่ได้ราดที่กะเพรานะเราราดที่ไข่ต้มมะตูมมะตูมมะตูมมาก อืม ต่อไปไข่พะโล้กุนเชียงเดี๋ยวชิมกุนเชียงก่อนนะ อืม โอ้ ไข่ไข่พะโล้ อืม เดี๋ยวต่อไปเราจะชิมแกงเนื้อ นี่นะ เฮ้ยเดี๋ยวยัง ยี่สิบบาทจริงเหรอเนี่ย พะแนงเนื้อเนี่ย ตัวพะแนงเนื้อนะเราจะบอกว่านุ่มมากคือเนื้อนุ่มมาตกใจกับราคาสิบบาท เนื้อนุ่ม แล้วก็รสชาติพะแนงจะออกหวานนิดนึงนิดนึงจะว่าคนชอบแบบเนี้ยแต่เด็ดคือเนื้อนุ่มพะแนงรสชาติดี ออกหวานนิดนิด ดีเด็ดเดี๋ยวเราจะไปกินกันนะว่าจะหมดไปเท่าไหร่ไป
A few moments later.
พี่สั่งเพิ่มให้หน่อย
อะไรคะ
เอาแกงเนื้อแบบกับข้าวหนึ่งแล้วก็เอาผัดหน่อไม้กับกุนเชียงหนึ่งไชโป๊หนึ่งต้มเลือดหมูเป็นถ้วยหนึ่ง เอาเท่านี้ก่อน พี่พี่ไปเลยเดี๋ยวหนูกินไปเรื่อยๆ เอาชุดใหม่มาแล้วลุย ลุย ชุดใหม่จอยสั่งไชโป๊มาเพิ่มต้มเลือดพะแนงเนื้อ ผัดหน่อไม้แล้วก็กุนเชียง จัดไป
A few moments later.
ช่วยกินหน่อยเดี๋ยว เริ่มไม่ไหวแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
เริ่ม เริ่มอิ่มแล้ว อิ่มมาก ไม่ใช่อิ่ม จุก
ไหน recommend หน่อย มาร้านนี้ต้องกินอะไรคะ
เดี๋ยวก่อนนะ จอยกินไป เดี๋ยวนะแป๊บนึง กินข้าวราดแกงไปห้าถ้วย ต้มเลือดไปสอง พะแนงเนื้อสอง สรุปเลยนะ คุณมาร้านนี้สิ่งที่คุณห้ามพลาด คือพะแนงเนื้อ นุ่มเด็ด ถึงเครื่องแกงหวานนิดนึง ชอบมาก และแนะนำเลยนะ ไม่ต้องสั่งราดข้าวพะแนงเนื้อ สั่งใส่ถ้วย ใส่ถ้วยยังกินไม่พอ ต้องสั่งสองเนี่ย นี่คือแยกกับทีมงานเลยนะ แล้วก็ต้มเลือด จอยว่าต้มเลือดหมูเขาจะมีแค่เลือดกับหมู แต่น้ำซุปเขาอร่อย เลือดกำลังดี คือต้องสั่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จอยชอบก็คือผัดหน่อไม้ ผัดไชโป๊ ผัดหน่อไม้ผัดไชโป๊แล้วก็อะไรนะ ผัดเครื่องในอ่ะ กี่อย่างแล้วเนี่ย จะหมดร้านแล้วเนี่ย เดี๋ยวไล่ใหม่ อันแรกก็คือ พะแนงเนื้อห้ามพลาด อันที่สองต้มเลือดหมู อันที่สามหน่อไม้ ผัดหน่อไม้ อันที่สี่ ผัดไชโป๊อันที่ห้าผัดเครื่องใน ห้ามพลาด เดี๋ยวเราเรียกคิดตังค์เลยดีกว่า ทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะวันนี้เรามากันสามคน ดูที่หมดไปเท่าไหร่ แล้วจอยคนกินคนเดียวหมดไปเท่าไหร่ไป สรุปค่าใช้จ่ายวันนี้นะ เราจ่ายไปทั้งหมดสองร้อยสี่สิบหักซื้อกลับบ้านแปดสิบก็เหลือคืนเหลือร้อยหกสิบแล้วก็ร้อยหกสิบเนี่ยจอยกินคนเดียวเนี่ยแปดสิบห้าบาท แต่เหมือนเยอะใช่ไหมแต่แปดสิบห้าบาทอะจอยกินข้าวไปห้าจาน ข้าวราดแกงนะ แล้วก็กับข้าวสี่อย่าง ถูกมาก ถ้าใครอยากมาลองชิมก็มาได้นะ ที่ลาดหญ้าซอยเก้าร้านเจเนี้ยวข้าวแกงห้าบาท ยังไงวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ จอยโป๊ยก่าย บ๊ายบาย